พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 9 เรื่องการเรียงลำดับจำนวน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายวิธีการเรียงลำดับจำนวนไม่เกิน 100 และ 0 ได้ 2. สามารถเรียงลำดับจำนวนไม่เกิน 100 และ 0 จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญ การเรียงลำดับจำนวนนับ 21 ถึง 100 ให้พิจารณาเปรียบเทียบจำนวนทีละหลัก แล้วจึงเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมาก เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้คิดเลขเร็วชุดที่ 43 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลลบกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาตรวจความถูกต้องแบบฝึกหัดหน้า 63 กันก่อนนะคะ จากโจทย์กำหนดจำนวนมาให้เด็กๆนะคะ ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เมื่อเด็กๆสังเกตนะคะ ให้สังเกตที่หลัก10ก่อนนะคะจำนวนที่ มีค่าน้อยที่สุดคือ 14 ต่อมานะคะ 21 ต่อมานะคะ 34 เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องหากผิดนะคะ แก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ มาตรวจคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ให้เด็กๆดูเลขโดดในหลัก10ก่อนนะคะจำนวนใดนะคะ มีค่าเลขโดดน้อยที่สุด เป็นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะ จำนวน 28 ต่อไปค่ะ 40 ต่อไปค่ะ 61 ต่อไปค่ะ 95 เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องนะคะ หากผิดเด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เรามาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ให้เด็กๆดูเลขโดดที่หลัก10นะคะ ว่าจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ค่ะ 21 ต่อไปนะคะ 37 46 และ 72 เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องนะคะ หากมีผิดนะคะ ให้เด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ มาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูเลขโดดที่หลัก10นะคะ ว่ามีจำนวนน้อยที่สุดคือเลขใด จำนวน 47 ต่อไปนะคะ 63 ต่อไปค่ะ 84 ต่อไปนะคะ 88 และ 98 เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะให้เด็กๆดูเลขโดดที่หลัก10นะคะว่าจำนวนใดน้อยที่สุด ค่ะจากโจทย์3เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดดังนั้น38นะคะเป็นจำนวนน้อยที่สุดต่อไปค่ะ52 67 76และ79เด็กๆตรวจสอบคำตอบนะคะหากมีข้อใดผิดนะคะ ให้เด็กๆแก้ไขให้ถูกต้องได้เลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า67มาเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับจำนวนที่มีเลขโดดในหลัก10เท่ากันนะคะ การเรียงลำดับจำนวนที่มีเลขโดดในหลัก10เท่ากันจากโจทย์กำหนดนะคะจำนวน45 47และ42จำนวนดังกล่าวนะคะมีเลขโดดในหลัก10ซึ่งมีค่าเท่ากับ40เท่ากัน ดังนั้นนะคะเมื่อเด็กๆนะคะเห็นแล้วว่าหลัก10มีค่าเท่ากันเราจะเรียงลำดับจำนวน ต้องไปดูที่หลักใดคะไปดูที่หลักหน่วยนะคะ จะพบว่านะคะ2มีค่าน้อยกว่า5และ5มีค่าน้อยกว่า7แสดงว่า7เนี่ยมีค่ามากที่สุดและ2มีค่าน้อยที่สุด เรามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากกันนะคะ42 45 47เด็กๆมาเรียนรู้ข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะเด็กๆมาอ่านจำนวนไปพร้อมกันนะคะ69 62 64และ67เด็กๆนะคะสังเกตนะคะเลขโดดในหลัก10นะคะมีค่าเท่ากันดังนั้นเด็กๆมาเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยกันนะคะ พบว่า2มีค่าน้อยกว่า4 4มีค่าน้อยกว่า7 7มีค่าน้อยกว่า9แสดงว่า9มีค่ามากที่สุดและ2มีค่าน้อยที่สุด เด็กๆมาเรียงลำดับนะคะจำนวนจากมากไปน้อยกันนะคะ ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดคือ69ถัดไปนะคะ67ถัดไปนะคะ64และจำนวนน้อยที่สุดคือ62เด็กๆมาฝึกเรียงลำดับจำนวนข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะเด็กๆมาอ่านจำนวนไปพร้อมกันนะคะ41 44 45 49 40จากจำนวนดังกล่าวนะคะเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากันดังนั้นเด็กๆมาเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ จะพบว่า0มีค่าน้อยกว่า1 1 มีค่าน้อยกว่า 4 4 มีค่าน้อยกว่า 5 และ 5 มีค่าน้อยกว่า 9 แสดงว่า 9 มีค่ามากที่สุด คือจำนวนใดคะ 49 และ 0 มีค่าน้อยที่สุด คือจำนวนใดคะ 40 จากโจทย์นะคะให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดคือ 40 ถัดไปนะคะ 41 44 45 และ 49 เด็กๆมาฝึกเรียงลำดับจำนวนกันต่อนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะจำนวน 93 95 97 92 และ 91 จำนวนดังกล่าวนะคะ ค่าของเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเด็กๆมาเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยนะคะ พบว่า 1 น้อยกว่า 2 2 น้อยกว่า 3 3 น้อยกว่า 5 และ 5 น้อยกว่า 7 แสดงว่า 7 มีค่ามากที่สุด จำนวน 97 นะคะ มีค่ามากที่สุด และ 1 มีค่าน้อยที่สุด จำนวน 91 มีค่าน้อยที่สุด จากโจทย์นะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ ดังนั้นเรียงได้ดังนี้นะคะ 97 95 93 92 91 มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ 21 ถึง 100 ให้พิจารณาเปรียบเทียบจำนวนทีละหลัก แล้วจึงเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก เมื่อเด็กๆนะคะทำภาระงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายภาพส่งคุณครูในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ